สวัสดีจ้า สวัสดีทุกผู้ทุกคนจ้า มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวสีชมพูคนเก่าคนเดิมจ้า สาวชมพูสิพาเฮ็ดส้มผักเสี้ยนจ้า มื้อนี้สาวสีชมพูมาอยู่นอร์เวย์ตามล่าหาผักเสี้ยนฝรั่งมา 5 ปีพี่น้อง ตามหาจั่งใดก็บ่พ้อ สาวแถวบ้านสาวสีชมพูมันบ่มีจ้ะ ทีนี้สาวชมพูไปเก็บอยู่บ้านน้องคนไทยจ้ะ ที่อยู่เมืองสาวสีชมพูพอดี พ้อน้อง น้องก็เลยบอกว่าอยู่บ้านมี เพราะว่าน้องปลูกไว้ น้องขอเม็ดผักเสี้ยนพี่คนไทยจากทางภาคใต้ของนอร์เวย์ส่งมาให้ปลูก น้องก็เลยปลูกไว้ มื้อนี้สาวชมพูไปเอาเม็ดมาสิมาปลูกปีหน้าพี่น้อง แล้วก็เลยได้เก็บยอดสิมาดองนำจ้า นี่ส้มผักเสี้ยน เดี๋ยวสาวชมพูสิดองผักเสี้ยนฝรั่งเป็นครั้งแรก ส้มผักเสี้ยน ผักเสี้ยนไทยสาวสีชมพูก็บ่เคยเฮ็ด นี่สาวชมพูสิดองผักเสี้ยนฝรั่ง หลายคนบอกว่าแซ่บ รสชาติกลิ่นคือผักเสี้ยนไทย สาวชมพูบ่เคยกิน แล้วสาวชมพูก็บ่เคยเห็น นี่ครั้งแรกที่สาวชมพูเห็นคือกันจ้ะ อ่อนๆ เลยจ้ะ สาวชมพูไปเก็บมา เดี๋ยวสาวชมพูสิพาดอง ดองซิมเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ครั้งแรก สาวชมพูว่าไปเอาเมล็ดพันธุ์มา สาวชมพูว่าสิปลูกปีนี้ แต่น้องบอกว่าถ้าปลูกตอนนี้มันบ่ขึ้นแหมพี่น้อง ต้องปลูกเดือนตุลาก่อนเข้าหน้าหนาวว่าซั่นจ้ะ เดี๋ยวสาวชมพูก็เลยสิรอปลูกตุลาเบิ่ง แต่ว่าสาวชมพูก็เอาเบี้ยน้อยจากบ้านน้องมาปลูกเบิ่งว่ามันสิขึ้นบ่ เดี๋ยวเฮามาดองกันเลยจ้ะ เดี๋ยวสาวชมพูสิพาไปดองจ้ะ อันนี้คือน้ำเปล่าใส่เกลือไว้เนาะจ้ะเนาะ แช่น้ำเกลือเลยจ้ะ สาวชมพูสิแช่น้ำเกลือไว้คืนหนึ่งก่อนเนาะจ้ะเนาะ น้ำเกลือให้ท่วม สาวชมพูบ่คั้น ย้านผักเละ ผักเสี้ยนมันน้อย สาวชมพูก็เลยสิแช่น้ำเกลือไว้คืนหนึ่งจ้ะ นี่นะจ้ะ ให้น้ำท่วมเนาะจ้ะเนาะ แช่น้ำเกลือไว้ให้ท่วมคืนหนึ่งเนาะจ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปกัน หลังจากแช่ผักเสี้ยนไว้ครบคืนหนึ่งแล้ว บัดนี้สาวชมพู่ก็สิล้างผักเสี้ยนจ้ะ เอาออกจากน้ำเกลือเนาะจ้ะ แล้วก็ล้างความเค็มออกจ้ะ แล้วก็สิทำการดองจ้า เบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยจ้ะ หลังจากแช่น้ำเกลือครบหนึ่งคืนแล้ว ทีนี้ก็สิทำการดองเนาะจ้ะ น้ำต้มที่ดอง สาวชมพู่ก็ต้มน้ำตาล เกลือ แล้วก็น้ำส้มสายชูจ้ะ เทลงดองไว้จ้ะ ดีงามมากเลยจ้า สมคำเล่าลืออีหลี แซ่บคักแซ่บแน่ สาวชมพู่หามา 5 ปีแล้ว แซ่บหลายจ้ะ ผักเสี้ยนฝรั่งแหม โอ้ย สุดยอดเลย